ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะกลับมาอัปเดตข้อมูลของเจ้า Honda Forza 300 และ Honda ADV 300 ที่จู่ๆก็มีกระแสข่าวออกมาอีกครั้งนะครับว่ามันกำลังจะได้รับการปรับโฉมและเปิดตัวภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ซึ่งความจริงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวก็คือข้อมูลการเปิดตัวของทั้งสองรุ่นนั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีการอัปเดตมาแล้วพักหนึ่งโดยจากที่เราได้ลองตรวจสอบดูนะครับพบว่าการอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองรุ่นโดยทางสื่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปหรือว่าอเมริกาและอินเดียนั้นมีการอัปเดตล่าสุดจริงๆก็คือตอนเดือนมกราคมนู่นเลยโดยในฝั่งของตัว Forza 300 นั้นก็จะว่าด้วยเรื่องของการที่มันจะได้รับการปรับโฉมภายนอกใหม่ซึ่งเอาจริงๆก็ตรงกับที่ทางผู้บริหารของ AP Honda ได้เคยเปิดภาพเงาของมันเอาไว้ในงานประชุมดีลเลอร์เมื่อต้นปีว่ามันจะเป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับการปรับโฉมหรือว่าเปิดตัวรุ่นใหม่ภายในปีนี้เพียงแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ระบุเลยสักนิดครับว่ามันจะเป็นการปรับโฉมเปลือกนอกใหม่แบบ model change minor change หรือที่จริงจะเป็นเพียงแค่การปรับสีใหม่แบบ sticker change อย่างที่เพื่อนๆหลายคนเคยแซวกันเอาไว้นอกจากนี้นะครับข้อมูลการอัปเดตของตัว Forza 300 ยังอ้างอิงไปถึงชุดภาพสิทธิบัตรที่ว่าด้วยเรื่องของการออกแบบชุดวาล์วแปรผันแบบ VTEC สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ประเภทสกูตเตอร์สูบเดียว 4 วาล์วโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปอ้างอิงในการปรับตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Honda ถึง 2 รุ่นนั่นก็คือเจ้า Forza 300 ที่เรากำลังกล่าวถึงกันอยู่ในขณะนี้เพราะมันมีเครื่องยนต์ที่ใช้ระบบวาล์วแบบ 4 ตัวอยู่แล้วและอีกคันก็คือเจ้าน้องเล็กอย่าง Honda PCX ที่ถูกเก็งและคาดการณ์ว่าจะได้รับการปรับโฉมในฐานะโมเดลปี 2021 แบบ Full Model Change ด้วยเช่นกันเพื่อให้มันสามารถต่อกรกับตัว Yamaha NMAX ได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นซึ่งการใส่ตัวระบบ VTEC เข้ามานี้นอกจากจะสามารถเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์ให้สูงขึ้นแล้วยังสามารถหวังผลในเรื่องของระบบระบายไอเสียที่มีความสะอาดหมดจดมากกว่าเดิมด้วยส่วนข้อมูลความเคลื่อนไหวของตัว Honda ADV 300 นั้นก็จะเป็นข้อมูลที่ทางสื่อญี่ปุ่นเจ้าหนึ่งครับได้นำกลับมาพูดถึงอีกครั้งว่าแท้จริงแล้วเนี่ยแผนการเปิดตัวของมันจะต้องเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2019 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่ Honda ADV 150 ถูกเปิดตัวในบ้านเรา โดยฝั่ง ADV 300 ก็จะถูกนำไปเปิดตัวที่ทวีปยุโรปในงาน EICMA Show 2019 ก่อน แต่สุดท้ายด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่าง จึงทำให้กำหนดการเปิดตัวของ ADV 300 ต้องถูกเลื่อนกำหนดออกไป โดยส่วนหนึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะทาง Honda ต้องการพิจารณายอดขายของตัว ADV 150 ในตลาดอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ไทย ลาว แม้แต่เวียดนามรวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งมีการเปิดตัวรถไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ด้วย ว่ามันจะมียอดขายรวมกันได้ดีมากแค่ไหน เพราะถ้าหากขายไม่ดี มันก็ไม่เหมาะเลยครับที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่น ADV 300 ออกมา ให้เปลืองต้นทุนเปล่าๆ ส่วนแนวทางในการพัฒนาตัว ADV 300 ที่สื่อหลายๆ คนคาดการณ์และวิเคราะห์เอาไว้นะครับ ก็ค่อนข้างแน่นอนว่ามันจะใช้พื้นฐานโครงสร้างเดียวกันกับตัว Forza 300 เช่นเดียวกับที่พวกเขาทำในตัว ADV 150 ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกันกับตัว PCX 150 แต่มีการปรับโครงสร้างให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น และมีการเปลี่ยนชุดระบบกันสะเทือนใหม่ เพื่อให้มันรองรับการใช้งานที่บุกตะลุยมากกว่าเดิม รวมถึงการเปลี่ยนเปลือกแฟริงภายนอกรอบคัน เพื่อให้เหมือนกับรุ่นพี่ XADV 750 มากยิ่งขึ้น ซึ่งแนวทางทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ ก็จะมีปรากฏให้เห็นในตัว ADV 300 แน่นอน ดังนั้นจึงสรุปได้เลยนะครับว่าการเปิดตัวโฉมใหม่ของตัว Forza 300 ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ VTEC นั้น ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่สามารถ confirm ได้เหมือนกันครับว่ามันจะถูกนำมาใช้ในตัวโฉมใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวภายในสิ้นปีนี้หรือไม่ และในขณะเดียวกันเองตัว ADV 300 ก็มีแนวโน้มสูงเช่นกันว่าจะถูกเปิดตัว และทำตลาดให้พวกเราได้ซื้อหากัน จะติดก็แค่เพียงมันต้องพิจารณายอดขายของตัว ADV 150 ก่อนเท่านั้นว่าจะไปได้ดีแค่ไหน แต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกในขณะนี้ ก็อาจจะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งครับ ที่ทำให้การเปิดตัวของ ADV 300 นั้นต้องถูกเลื่อนออกไปอีกครั้งด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปของพวกเราทีมงาน MotoRival ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following พร้อมกด See First Fanpage Facebook motorival.com ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival และทีมงาน ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน สวัสดีครับ